สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แห่สาธุมดดำนำทีมศิลปินดารา ร่วมบุญทอดกฐิน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีกรชื่อดังมดดำคชาภา พร้อมทั้งคุณพ่อท่านสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีทำบุญทอดกฐินลอยฟ้ามหาทานบารมี ที่วัดยางใหญ่ตาพรานบุญ จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีเพื่อนๆและทีมนักแสดงรวมไปถึงดีเจบุ๊กโกะร่วมเดินทางไปทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยสำหรับวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ หน้ากากพรานบุญ หรือหน้ากากมโนรา คือหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางวัตถุมงคลคู่ปักใต้ โดยเฉพาะที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ต้องไม่พลาดมาไหว้ขอพรพรานบุญที่วัดยางใหญ่ด้วยเช่นกัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ